จะนำเขาทั้งหลาย มายังภูเขาบริสุทธิ์ของเรา และทำให้เขาเหล่านั้นชื่นบานอยู่ในนิเวศของเรา นิเวศอธิษฐานของเรา เป็นเครื่องเผาบูชาทั้งตัวของเขา เราทั้งหลายขออุทิศชีวิตของเรา ให้กับพระองค์ค่ะพระเจ้า เป็นเครื่องเผาบูชาที่พระองค์ทรงโปรดปรานและพอพระทัย เป็นนิเวศอธิษฐาน สำหรับประชาชาติ ฮาเลลูยาลูกขอป่าวประกาศสิ่งนี้พระเจ้า ไอ้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นจริง และเห็นความเป็น one new man ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามพระวจนะคำของพระองค์สดุดี 133 ทูราบาบาบาเชเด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 ยารารา รายารารายาราบา โอ้ ชิเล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  พระเจ้า ดูเถิดพี่น้องที่อาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นที่น่าชื่นใจมากสักเท่าใด ใช่พระเจ้า เป็นเหมือนน้ำมันประเสริฐ ที่ไหลลงอาบลงมาบนหนวดเคราของอาโรน และไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้างบนภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโอน เพราะว่าพระเจ้าได้บังคับบัญชาพระพร คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ ฮาเลลูยา พระเจ้าลูกขอป่าวประกาศ การรื้อฟื้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน one new man คนหนึ่งคนเดียวกัน ประชาชาติที่เราจะยืนเคียงข้างกัน ในพระนามพระเยซูพระเจ้าลูกขอป่าวประกาศสิ่ง ในพระนามเยชูวา อาเมน อาเมน ฮาเลลูยา และในหัวข้อต่อไปลูกอยากจะอธิษฐาน ขอป่าวประกาศ ที่จะให้พระองค์ได้ทรงเปิดตาใจคนยิว ผู้เชื่อชาวยิว มิสซินิกยิว และผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ชาวยิว ตามพระวจนะคำอิสยาห์ 49 ข้อที่ 6 ที่พระองค์ได้ทรง เรียกเราทั้งหลายให้อธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ พระองค์ได้ตรัสว่า ซึ่งเจ้า จะเป็นประชาชาติ ผู้รับใช้ของเรา พระองค์ได้ทรงเรียกชาวยิวเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อเขาเหล่านั้น จะเป็นความสว่าง พระองค์บอกว่าเจ้าทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของเรา และจะยกเผ่าของยาโคบขึ้น เพื่อให้อิสราเอลที่เหลืออยู่ กลับสู่สภาพดี เป็นการเล็กน้อยเกินไปที่จะมอบให้เจ้าเป็นความสว่างแก่ประชาชาติ เพื่อความรอดของเจ้าจะมาถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระเจ้าลูกขอป่าวประกาศสิ่งนี้ ที่ลูกจะเห็นชาว ยิว ได้ถูกเปิดตาให้รู้จักกับพระเมสสิยาของเขา พระเจ้าพระองค์จะทรง ให้ทั้งชาว อาหรับได้กลับมาหาพระองค์ พระเจ้าขอเปิดตาของ ผู้เชื่อ ในประเทศอิสราเอล เรียกชาวยิวเข้ามาค่ะพระเจ้านี่เป็นเวลาค่ะพระองค์นี่เป็นเวลาที่พระองค์จะทรงเรียกชนชาติยิว บุตรหัวปีของพระองค์ได้เข้ามา รู้จักพระเมสสิยา เยชูวาฮามาชียาเป็นพระเจ้าของเขา ลูกอธิษฐานขอสิ่งนี้เกิดขึ้น พระเจ้าเมื่อเขาเห็นพระองค์ เขาทั้งหลายจะรับใช้พระองค์เหมือนดังอิสยาห์ได้เห็นพระองค์พระเจ้าชาวยิวจะเห็นพระองค์ตาของเขาจะถูกเปิดออกค่ะพระองค์ โอ้ชิเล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 ยาราบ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 า Holy Holy เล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 ยาราบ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 า พระเจ้าใช่เขาเป็นความสว่างของโลก อิสราเอลเป็นความสว่างของประชาชาติค่ะพระเจ้า เราขอเป่าประกาศสิ่งนี้เข้าไปยังคนยิวค่ะพระองค์เจ้าค่ะ ที่คนยิวจะถูกเปิดตาเปิดใจของเขาออกให้รู้จักกับพระเมสสิยา นี่เป็นเวลาค่ะพระเจ้า เพราะเขาจะร้องบอกกับพระองค์ว่าบารุคบาบาเชมอาโดนาย โอ้ชิเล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 ยาราบาบาบาเขาจะร้องต่อพระองค์ว่า Holy Holy เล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 ยาราบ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 ายาเดเด Holy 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 Is Yahweh our God, the whole with you for His glory. อิสยาห์ ลูกขอเป่าประกาศว่าชาวยิวจะเห็นพระองค์ ฮาเลลู ยา บริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระยาเวห์จอมธรรม แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริ ของพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้น เต็มด้วยพระสิริ ของพระองค์ โฮลิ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  ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชาวยิวจะถูกเปิดตา โอ้พระเจ้าพอพูดเข้าไปว่าชาโลมชาโลมสันติสุขอยู่เหนือเยรูซาเล็ม พระพรของพระองค์อยู่เหนือชนชาติอิสราเอลลูกขอเป่าประกาศนี้เป็นเวลาที่ชาวยิวจะลุกขึ้น และเขานั้นจะเห็นพระเมสสิยาผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเขาค่ะพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์พระยาเวห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระยาเวห์ผู้ทรงครอบครองอยู่นิจนิรันดร์และพระยาเวห์ทรงโปรดให้พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราทั้งหลายประกาศว่าพระสิริทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา
ขอบคุณอาจารย์วัฒนานะครับ ที่นำเราทั้งอธิษฐานและนมัสการพระเจ้าจากนิเวศอธิษฐาน เพื่อเยรูซาเล็มใน ที่จังหวัดอุบลราชธานี และในเวลานี้เราจะมีโอกาสได้เป่าประกาศพระวจนะของพระเจ้านะครับ การฟื้นฟูของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ฟังการอธิษฐานของ ICJ ตั้งแต่วันแรกนะครับ แล้วก็เห็นว่าอาจารย์ปีเตอร์สคาริล่าได้เป่าประกาศสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือการตื่นตัวครั้งยิ่งใหญ่ทั่วเอเชียนะครับที่จะนำข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นกลับไปยังเยรูซาเล็ม เมื่อคืนสอง คืนก่อน